ฤดูกาลบักม่วง บักม่วงหลายล้นตลาดจ้าพี่น้อง สำหรับผู้ใดบ่มีหลาย มีพอกระเทิน คันสิไปขายก็บ่พอสิได้ แล้วอีกอย่างราคาก็ตกจ้าพี่น้อง มาแปรรูปบักม่วงไว้ถ้ากินโดนๆ หรือว่าแปรรูปขายก็ได้จ้าพี่น้อง สำหรับแม่ลำไพ แม่ลำไพ อันนี้เป็นสีธรรมชาติจ้า บ่ได้ใส่สีหยัง แม่ลำไพใส่แก้วขมิ้นจ้าพี่น้อง เป็นบักม่วงแก้วขมิ้น สามารถเฮ็ดได้เบิดทุกบักม่วงจ้าพี่น้อง บักม่วงหยังก็เฮ็ดได้ แต่ว่าถ้าเป็นบักม่วงเนื้อสีขาว เฮาก็อาจจะได้เติมสีผสมอาหารคือ สีเขียวแล้วแต่สีชอบ แล้วแต่ชอบจ้าพี่น้อง สีเขียวสีหยังก็แล้วแต่สิเติมจ้า หรือว่าสิใส่ไอ้น้ำตาลทรายแดงเชื่อมเอา ก็สิออกสีเหลืองอยู่จ้าพี่น้อง ก็สิออกสีเหลืองๆ อยู่ ตัวนี้แม่ลำไพใส่น้ำตาลทรายแดงจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตาลทรายแดงเขาก็สิออกสีเข้มๆ แหน่จักหน่อย แม่ลำไพอยากให้เขาสีเข้มจ้าพี่น้อง เฮาสิเชื่อมจนกว่าน้ำสิแห้งพู้นล่ะจ้าพี่น้อง จนกว่าน้ำสิเหลือหน่อย คือแม่ลำไพบ่ให้น้ำแห้งไปเลยเด้จ้า แม่ลำไพสิให้น้ำแค่น้ำเหลือหน่อย คือเขาหวานแล้วก็คือพอจ้าพี่น้อง คือบักม่วงเขาสุกแล้วก็หวานแล้วก็เฮาก็คือพอเลยจ้าพี่น้อง ถ้าเขาสุกเขาสิใส สีใสๆ จ้าพี่น้อง เขาสิเป็นใสๆ ถ้าเขาสุก วิธีเฮ็ดก็บ่ยากจ้าพี่น้อง วิธีเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายง่าย เฮาก็ฝานบักม่วงตามใจชอบจ้าพี่น้อง ว่าเฮาสิเฮ็ดตอนหนาตอนบาง แต่ว่าแม่ลำไพ ตัวของมื้อนี้แม่ลำไพสิเฮ็ดตอนบางจ้าพี่น้อง คือว่าตอนบางนี่แม่ลำไพคือสิให้เขาสุกเร็วเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือตากแดดเดียวจ้าพี่น้อง ตากแดดเดียวเขาก็สิพอเก็บเลยจ้าพี่น้อง ก็สิพอเก็บหรือว่าเอาไปส่งลูกค้าเลยประมาณนี้จ้าพี่น้อง วิธีเฮ็ดก็บ่ยากจ้าพี่น้อง วิธีเฮ็ดก็บ่ยาก เดี๋ยวแม่ลำไพสิพาไปเบิ่งที่แม่ลำไพสิแพ็คแล้วจ้า ตัวนี้แม่ลำไพเฮ็ดมื้อวานจ้าพี่น้อง แม่ลำไพตากแดดเดียว คือแม่ลำไพจะเอาไปส่งลูกค้าเด้อจ้า ตัวนี้สีเข้มๆ แหน่จักหน่อยจ้าพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้แม่ลำไพใส่น้ำตาลทรายขาวจ้า จะออกเป็นสีอ่อนๆ สีธรรมชาติ แต่ว่าตัวนี้จะสีเข้มจักหน่อย เพราะว่าแม่ลำไพใส่น้ำตาลทรายแดง คือน้ำตาลบ่ฟอกสีเนาะจ้ะเนาะ มาใส่เพื่อเพิ่มสีสันขึ้นมาอีกจักหน่อยจ้าพี่น้อง วิธีเฮ็ดก็บ่ยากจ้าพี่น้อง เฮาก็ฝานตอนตามใจชอบ แต่ว่าถ้าเฮาฝานหนาคือเฮาต้องตากหลายแดด แต่ว่าถ้าเฮาฝานบางก็สุกเร็วแล้วก็บ่ได้ตากหลายแดดจ้า แดดเดียวก็พอจ้าพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้สามารถเก็บไว้กินได้โดนๆ จ้าพี่น้อง สิใส่ตู้เย็นหรือว่าบ่ใส่ตู้เย็นก็ได้จ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าใส่ตู้เย็นอาจจะเก็บได้เป็น 2-3 เดือนประมาณนี้จ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาไว้ข้างนอกก็คือบ่เสียจ้า บ่เสีย เพราะว่าเขาใส่น้ำตาล เฮาเชื่อมน้ำตาล น้ำตาลนี่ ถ้าเฮาใส่น้ำตาลเฮ็ดอาหารนี่ สิบ่ค่อยเสียง่ายจ้าพี่น้อง สิบ่เสียง่าย คือโดยเฉพาะเฮาตากแห้งแล้วแบบนี้เนาะจ้า เชื่อมแล้วก็ตากแห้งตากแดดแล้วแบบนี้ คือได้อยู่ได้โดนจ้าพี่น้อง คือตัวนี้แม่ลำไพเฮ็ดเป็นกล่องไปส่งลูกค้าจ้า เฮ็ดเป็นกล่องไปส่งลูกค้าจ้าพี่น้อง นี่คือแม่ลำไพไปส่งเพิ่น 8 บาทจ้า เพิ่นขาย 10 บาทจ้าพี่น้อง แม่ลำไพขายออกไปหลายชุดแล้วจ้า นี่แม่ลำไพก็สิแพ็ค นี่แพ็คไปส่งลูกค้ามื้ออื่นจ้าพี่น้อง ไปส่งลูกค้ามื้ออื่น ว่าสิเฮ็ดเก็บไว้ถ้ากินโดนๆ แต่ว่าก็มีลูกค้าสั่งมาก็เลยบ่ได้เก็บดอกจ้าพี่น้อง ก็สิได้ขายเบิดคือเก่านั่นล่ะ มีหยังก็ได้ขายเบิดล่ะจ้าพี่น้องอยู่กับเราสิเฮ็ดดอกจ้า สำหรับวิธีเฮ็ดก็บ่ยากจ้าฝานเปียงตามใจที่เราชอบเนาะจ้ะเนาะว่าเราสิมักบางหรือว่ามักหนาแล้วแต่เราสิฝานจ้าถ้าเราฝานหนามันก็สินานสุกจักหน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสิได้ตากหลายแดดจ้าพี่น้องถ้าเราฝานบางก็คือสุกเร็วแล้วก็ ตากแดดเดียวก็พอจ้าพี่น้องเพราะว่าแดดจัดคักจ้าพี่น้องช่วงนี้คือแดดมันร้อนคัก เราฝานแล้วเราก็แช่น้ำปูนจ้าพี่น้องแช่น้ำปูนใสไว้จัก2 ถึง 3 ชั่วโมงแล้วเราก็ไปต้มไปเชื่อมปกติคือแม่ลำไพให้เบิ่งว่าหั้นจ้าพี่น้องเชื่อมจนกว่าน้ำเขาจะเหลือน้อยที่สุดจ้าพี่น้องแล้วเราก็เอาไป ผึ่งแดดจ้าตากแดดแดดหนึ่งสองแดดสามแดดก็แล้วแต่เราสิตากเนาะจ้ะเนาะถ้าเราจะเก็บไว้โดนเราก็ตากโดนๆจ้าพี่น้องแต่ว่าแม่ลำไพว่าแดดเดียวมันกำลังดีกำลังนุ่มๆดีๆจ้าพี่น้องเหนียวหนุบนุ่ม หวาน เปรี้ยวหวานแซ่บจ้าพี่น้องแซ่บพี่น้องไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าดีกว่าสิปล่อยให้บักม่วงเราสุกแล้วก็ถิ้มจ้าพี่น้อง ใช้วิธีนี้ ง่ายกว่าวิธีกวนจ้าพี่น้องวิธีเรามาใส่มะม่วง บักม่วงสุกเรามากวนอันนั้นหลายขั้นตอนจ้าพี่น้องหลายขั้นตอนเฮ็ดยากนานแล้ว <laughs> แม่ลำไพใช้วิธีนี้ดีกว่าจ้าพี่น้องใช้วิธีนี้ง่ายกว่าเด้อจ้าพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากแปรรูป บักม่วงที่มีหลากหลายมีหลายอยู่ในสวนได้ ใครก็สิถิ้มซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะไปแปรรูปเบิ่งเด้อจ้าเอาแปรรูปเบิ่งจ้าหลายๆคนก็อาจสิ เคยเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะหลายคนอาจสิบ่ทันเคยเฮ็ดก็ทดลองเบิ่งจ้าลองเบิ่งเข้าเบิ่งในช่องนั้นช่องนี้ที่เพิ่นสอนเฮ็ดหลายๆช่องเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เฮ็ดโลดจ้าเฮ็ดบ่ยากดอกแม่ลำไพก็เพิ่งหัดคือกันหัดแล้วก็เฮ็ดก็ถือว่าโอเคผ่านจ้าพี่น้องเพราะว่ามันเฮ็ดบ่ยากจ้ะพี่น้องไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้า